สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนูมีชื่อว่าพิมพ์ค่ะ อายุ 22 หนูมีฝาแฝดชื่อแพรว เป็นพี่ของหนู ถึงแม้จะเกิดก่อนหนูแค่ไม่กี่นาทีก็ตาม แม้เราทั้งคู่จะเป็นฝาแฝดกัน แต่การใช้ชีวิตของพวกเราก็ต่างกันสุดขั้ว หนูออกจะเป็นคนขี้อายแต่งตัวเรียบร้อย ไม่เคยกล้าแสดงออก ส่วนแพรวพี่สาวของหนู เธอเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นสาวเปรี้ยว ชอบแต่งตัวเซ็กซี่ ตอนนี้เธอทำงานเป็นพริตตี้ ส่วนหนูทำงานเป็นบรรณารักษ์ในห้องสมุดในมหาลัยแห่งหนึ่ง หนูกับพี่สาวอาศัยกันอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆหลังหนึ่งในเมืองกรุง เพื่อทำงานหาเงินส่งไปให้พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดได้ใช้เลี้ยงดูน้องๆอีก 2-3 คน ที่เขาว่ากันว่าฝาแฝดมักจะมีอะไรๆที่เหมือนกันและสื่อถึงกันได้ มันเป็นความจริงนะคะ เพราะหนูกับพี่แพรวมักจะมีความรู้สึกที่สื่อถึงกันได้เสมอ แม้มันจะไม่ 100% เพียงแค่ประมาณ 25% ก็เถอะ อย่างเช่นตอนที่พี่แพรวเธอเดินหกล้มและเธอเจ็บที่ขา หนูก็จะเจ็บที่ขาไปด้วย แม้จะเจ็บแค่ 25% ของพี่แพรวก็ตาม ขนาดตอนที่พี่แพรวไม่สบายมีไข้หนูก็จะมีไข้อ่อนๆไปด้วย แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้หนูรู้สึกแปลกๆแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็เกิดขึ้น เมื่อพี่แพรวเธอมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยกัน พี่แพรวเธอคบได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ มีอยู่คืนหนึ่ง หนูกำลังจะเข้านอน หนูก็เห็นพี่แพรวพาแฟนสาวที่ชื่อพี่อุ้งอิง สาวหมวยเข้ามานอนด้วยที่บ้าน พอตกกลางดึกอยู่ๆหนูก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อหนูรู้สึกว่าเหมือนมีมือใครกำลังมาสัมผัสร่างกายของหนู อีหยังเนี่ย ทำไมเรารู้สึกแปลกๆแบบนี้เนี่ย ดูสิ ขนลุกไปหมดทั้งตัวเลย แล้วหนูก็ได้แต่นอนบิดตัวไปบิดตัวมา ในหัวหนูมันเริ่มสับสนไปหมด แล้วหนูก็เริ่มคิดได้ อ๋อ สงสัยพี่แพรวต้องกำลังทำเรื่องซุกซนอยู่กับพี่อุ้งอิงแน่ๆเลย ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ไปด้วย นี่แค่ขนาดเรารู้สึกได้แค่ 25% ของความรู้สึกของพี่แพรวนะ ยังทำให้เรารู้สึกดีขนาดนี้เลย และถ้าเรามีแฟนได้ทำเรื่องซุกซนกับแฟนเราเราจะรู้สึกดีขนาดไหนนะเนี่ย หนูก็แอบคิดในใจ แล้วอยู่ๆความรู้สึกมันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้น จนหนูทนต่อไปอีกไม่ไหว ต้องเดินไปเคาะประตูห้องของพี่แพรวฝาแฝดของหนู พี่แพรวก็เปิดประตูออกมา ด้วยสีหน้าที่แดงก่ำ หนูก็กระซิบที่ข้างหูของพี่แพรวเบาๆ พี่แพรวทำอะไรฮะ เห็นใจกันมั่งสิ รู้ไม่ใช่เหรอว่าความรู้สึกของพวกเราอ่ะ มันส่งผ่านกันได้ พี่รู้แล้วนะแต่ความรู้สึกของพี่อ่ะที่ส่งผ่านมาให้เราอ่ะ มันก็แค่ 25% ของพี่เองไม่ใช่เหรอ แค่เนี้ยทำเป็นทนไม่ไหว ถือว่าซ้อมรับมือกับความรู้สึกดีๆ ในอนาคต พี่แพรวอ่ะพูดบ้าอะไรก็ไม่รู้ และพี่แพรวเธอก็ปิดประตูห้อง เข้าไปนอนกับแฟนของเธอต่อ หวังว่าเธอคงไม่ได้จะเล่นซุกซนกับพี่อุ๋งอิงอีกนะ ไม่งั้นคืนนี้ทั้งคืนมีหวัง หนูไม่ได้นอนแน่เลยค่ะ แล้วพอหลังจากวันนั้น หนูก็ต้องทนรับมือกับความรู้สึกแปลกๆ เกือบแทบทุกคืนเลยค่ะ พอพี่แพรวเธอพาพี่อุ๋งอิงมานอนที่บ้านอยู่บ่อยๆ พี่อุ๋งอิงสาวหมวย ภายนอกดูเรียบร้อย ไม่อยากจะรู้เลยนะเนี่ย ว่าภายในเธอจะร้อนแรง แซ่บไม่แพ้ไผ่เลย นี่ถ้าเธอรู้ว่าหนูกับพี่แพรวฝาแฝดอะส่งผ่านความรู้สึกกันได้อะเธอคงจะอายหนูแย่เลยค่ะ เพราะหนูอะรู้หมดแล้วว่าเธอชอบทำอะไรตรงไหนกับพี่แพรวฝาแฝดของหนู แต่พี่อุ๋งอิงกับพี่แพรวก็คบกันได้ไม่นานค่ะ เมื่อพี่แพรวเธอไปคบกับนายแบบหนุ่มรูปหล่อร่างใหญ่ ชื่อพี่ก้า มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่หนูกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องสมุดของมหาลัย ซึ่งมีนักศึกษามากมายกำลังเข้ามาใช้งานในห้องสมุด อยู่ๆ หนูก็เกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นมา จนร่างกายของหนูมันร้อนเผาไปหมด เหมือนมีมือใครมาสัมผัสกับตัวหนู อย่าบอกนะว่าพี่แพรวฝาแฝดของหนูกำลังจะทำเรื่องอย่างว่ากับพี่ก้าในแบบหนุ่มรูปหล่อร่างใหญ่ แค่หนูคิด หนูก็หน้าแดงตัวสั่นไปหมดแล้ว จนเพื่อนร่วมงานหนุ่มรูปหล่อที่เคยขอหนูเป็นแฟน แต่หนูยังไม่ได้ตอบรับ ที่นั่งอยู่ข้างๆหนู เห็นอาการผิดปกติของหนู ก็เลยถามหนูด้วยความเป็นห่วง พิมพ์ พิมพ์เป็นอะไรไปอ่ะ นั่งเหงื่อแตกหน้าแดง ตัวสั่นไปหมดเลย เปล่าเปล่าเปล่าต้า พิมพ์ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรได้ไง ดูนี่สิ ตัวร้อนไปหมดเลย ต้าเอื้อมมือมาแตะตัวหนู เราว่าไปนอนพักที่ห้องพยาบาลก่อนดีกว่านะ จากนั้นต้าก็พยุงร่างของหนูไปที่ห้องพยาบาล ขณะที่ต้ากำลังดูแลหนูอยู่ในห้องพยาบาล อยู่ๆหนูก็รู้สึกจุกขึ้นมาที่แถวท้องน้อย หนูถึงกับสะดุ้งทำตาโต เป็นอะไรไปเหรอพิมพ์ ต้าอย่าเพิ่งถามอะไรพิมพ์ตอนนี้เลย ขอพิมพ์นอนพักแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นหนูก็รีบนอน แล้วก็ให้ต้าออกไปจากห้องพยาบาล หลังจากนั้นความรู้สึกมันก็ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย ไม่คิดเลยว่าพี่แพรวกับก้าในแบบหนุ่มรูปหล่อจะเล่นซุกซนกันกลางวันแสกๆแบบนี้ กว่าความรู้สึกนั้นจะจางหายไป เล่นเอาหนูเกือบตายเลยค่ะ เพราะความรู้สึกมันรุนแรงมากเลย ไม่เหมือนตอนที่พี่แพรวเล่นซุกซนกับพี่อุ๋งอิงเลย นี่หนูรับรู้ความรู้สึกของพี่แพรวฝาแฝดของหนูได้แค่ 25% ยังรู้สึกดีขนาดนี้ แล้วถ้าหนูได้รับรู้ความรู้สึกแบบนั้น 100% จะดีขนาดไหนนะ มันทำให้หนูชักอยากจะลองมีแฟนเป็นของตัวเองดูบ้าง คราวนี้ต้าก็มาขอคบหนูอีก หนูก็เลยใจอ่อน ยอมคบกับต้าเพื่อนร่วมงาน พอเราสองคนเป็นแฟนกันแล้ว ต้าก็ได้มอบความรู้สึกแบบนั้นให้กับหนู ทีนี้หนูเลยได้รับความรู้สึกแบบนั้น โดยไม่ต้องผ่านพี่แพรว ความรู้สึกที่ต้ามอบให้กับหนู มันดีกว่าที่ได้รู้สึกผ่านพี่แพรวฝาแฝดของหนูมาก จนหนูติดอกติดใจต้า ชอบให้ต้ามอบความรู้สึกแบบนั้นให้กับหนูอยู่บ่อยๆ จนแพรวพี่สาวของหนูที่รับรู้ความรู้สึกของหนูได้ 25% เหมือนกัน ต้องมากระซิบที่ข้างหูของหนูเบาๆ พิมพ์ เบาได้เบานะ แทบทุกวันเลยนะเราอะ แบบเนี้ยพี่ก็แย่เหมือนกันนะ หนูก็ได้แต่ยิ้มด้วยความอาย ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ